อันยองทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับฮานะครับใน channel Heart Me Again ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคลิปแรกหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวบั้ม เอ็น ซี ที นั่นเองทุกคนก็คือแบบ จริงๆอ่ะเราสั่งไปสองเวอร์ แต่ว่าคือวันนี้คือได้มาแค่เวอร์เดียวก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าของมันจะเข้าภายในวันพุธ ซึ่งฮาร์ทก็ไม่รู้ว่าเออแบบของมันเข้ามา แล้วฮาร์ทจะแบบได้ของแล้วก็ทันตัดต่อคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ถ้าทันก็อาจจะเป็นคลิปแรกของช่องในการกลับมา ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่ก็อยากให้ทันจริงๆเพราะว่าตื่นเต้นมากเพราะอยากรู้อีกบั้มหนึ่งตอนแรกว่าจะแกะพร้อมกันแต่ก็คือแบบ แก มันไม่ได้มันเห็นแล้วมันต้องแกะเลยเพราะว่าแบบอยากรู้ว่า ยี่สิบสาม คนจะได้ใครบ้างก็คือแบบโอมเมนจงรักเมนจงหลงอะทุกคนแล้วคือตอนนี้คือมันมันก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบเอออีกบั้มหนึ่งก็ยังไม่มา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเออบั้มเนี้ยจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเราหายไปไหนมาก็สามารถกลับไปดูคลิปว่าไปตายไหนมาได้นะครับ ทุกคนเราจะแบบเล่า อ่าละเอียดแบบมากๆว่าเราหายไปไหนมาว่าเราลงคลิปทุกวันไหน แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือหรือขี้เกียจไปดูก็คือ เราจะลงคลิปทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ยกเว้นศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ เราจะงดลงนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจนั่นเอง ก็วันนี้เราจะมาแกะบั้มนั่นเอง เพราะว่าเราแบบเอออยากแกะเลยแล้วก็คือจริงๆ คือข้างบ้านอ่ะเขามีงานนะทุกคนแล้วก็เสียงก็จะดังนิดๆแต่ก็เออไม่เป็นไรเพราะ ก็ไม่ได้ก็อยากแกะเลยนั้น เรามาแกะกันเถอะทุกคน คืออันนี้คือบั้มทุกคนคือแบบ โอ้แม่เจ้าใหญ่มากก็คือนวนิยายเรื่องหนึ่งก็คือเป็นวรรณกรรมเรื่องหนึ่งสามารถแบบอ่านแบบอ่านแบบเป็นวรรณกรรมได้เลยก็อย่าไปแคร์ทุกคน แกะแล้วก็คือ ทุกคนแกะเรียบร้อยแล้ว แกะเรียบร้อยแล้วแกะเรียบร้อยแล้วก็คือ ทำไงก่อน โอมวินวินจงมาเจโน่จงมาใครก็ได้เจฮยอนก็ได้ขายแพงดี ก็นั่นแหละเอาจริงๆถึงบอกว่าขายแพงยังไงก็ ไม่แบบ ไม่ขายเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเก็บการ์ดก็มาทุกคนเรามาเปิดกันดีกว่าว่าเอออันแรกเป็นอะไร เอ้ย อันแรกก็จะเป็นเอ่อแผ่นซีดีนะทุกคน แล้วก็อะไรอ่ะเอ้ยมันเก็บไว้เนี่ย แง่ ทุกคนดู อี เอส เอ็ม มันทำกับเราสิ ยังไงทุกคนก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าทุกคนบั้มดีมาก แต่ว่าก็คือต้องเปิดเบาๆเพราะว่า ด้วยความที่เอ่ออันนี้ ทุกคน เจโน่หล่อมาก เราจะไปแบบเร็วๆ มากเลย โอ้โห ทุกคนเรามา นั่นแหละ มาลุ้นการ์ดกันดีกว่า ว่าเราจะได้เอ่ออย่างแรกเป็นเอ้ย อืม เห็นแล้วหนึ่งคน ทุกคนเห็นแล้วแค่หนึ่งคน ก็คว่ำไว้ก่อน คว่ำไว้ก่อน อันนี้เราได้เป็นทุกคน อย่างน้อยถึงไม่ได้การ์ดวินวินก็ยังได้ เอ่อ เป็นโปสเตอร์ของวินวินก็คือขอบคุณที่มาหา เออ คืออันนี้จะไม่เหมือนกันนะทุกคน คืออันนี้มันจะแบบสุ่มนะทุกคนก็อย่างน้อยก็ได้วินวินแล้ววะ ก็รูปที่เราได้ก็จะเป็น วินวินแล้วก็ใครวะ
หยางหยางแล้วก็พี่แทอิลแล้วก็เอ่อเตอร์แล้วก็ซองชานแล้วก็ชิคาโร่แล้วก็เอ่อจองวูแล้วก็ ก็คืออาจจะเป็นรวมโปสเตอร์รูปก็ได้ทุกคน
ก็อย่าไปดูอีกก็คืออันนี้เป็นของ เอส เอ็ม ก็อย่าไปแคร์มันทุกคนมาดูการ์ดกันดีกว่าก็คือการ์ด อันที่เราเห็นแล้วก็คือนี่ เป็นเฮนรี่ โอ้โห ได้เฮนรี่ก็ก็ดีเหมือนกันทุกคนก็น้องราพันเซลของเราราพันเซลหนึ่งนะทุกคนอันต่อมา มาร์คลี โอ้ my god ได้มาร์คลี ให้ตายได้ไหมล่ะเอาจริงๆได้มาร์คลีอ่ะทุกคน unit ขายแพง unit การ์ดแพงไม่คิดว่าแบบจะได้มาร์คลีแต่ก็ นั่นแหละไม่ได้ main แต่ก็ได้มาร์คลีก็มาร์คลีก็คือเป็นหนึ่ง main ในคนที่เราปักหมุดเหมือนกันก็ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเวอร์สีน้ำตาลที่เราได้นะทุกคนก็ เรามาดูภาพส่วนหนึ่งในบั้มกันดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันเอ้ยอันนี้เป็นซองชัน หล่อมาก พี่เต๋อนะคะทุกคนก็น้องจัสมินของเราเอ้ยแฮชานหล่อมากเราชอบแฮชานจริงๆทุกคนเราแบบรู้สึกว่าแบบแฮชานจะเป็นคนที่แบบเสียง unique มากๆคือดีทุกคนคือแบบ ทุกคนถ้าแบบซื้อได้อะต้องไปซื้อนะเว้ยเพราะว่า มันเป็นบั้มที่แบบเออนานๆที เอส เอ็ม มันจะ comeback ให้อ่ะทุกคนแล้วคือนี่เจโน่โอ้ยเจโน่ทำไมไม่มาหาเราอ่ะเอ้ยพี่เตน พี่เตนก็สวยอะทุกคนคือแบบนั่นแหละทุกคนนี่ก็จะเป็นเอ่อพี่น้องสองแจนะคะ <laughs> เจโน่กับแจยอนนะคะคือตอนแรกที่เรายังไม่ติ่งเอ้ย Stray Kids ตอนแรกที่เราไม่ติ่ง เอ็น ซี ที อ่ะเรานึกว่าแบบสองคนเนี้ยเป็นพี่น้องกันแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ใช่นั่นแหละทุกคนก็ อ่ะเราแบบ part นี้ยาวแล้วเดี๋ยวเราไปดูเอ่อบั้ม สีฟ้ากันเลยทุกคนว่าเราจะได้การใครก็ไปไปดูทุกคนเมื่อกี้คือเราอะได้บั้มมาแล้วนะจ๊ะแล้วคือเมื่อกี้คือแบบกำลังแกะแล้วก็แบบกำลังรีวิวจนถึงแบบแกะซีลอยู่ดีๆคือกล้องบอกว่าการมีปัญหาคือแบบแกโมโหมากคือแบบไม่รู้ว่าแบบอัดอัดอัดตอนนี้มันจะหายไปไหมนะทุกคนก็คือรอบที่แล้วเราแกะบั้มเอ่อเบอร์สีน้ำตาลไปนะทุกคนเราก็เออได้การ์ดของพี่มาร์คแล้วก็เฮนรี่ซึ่งก็ก็ดีใจมากเพราะว่าแบบคือเราแบบก็ไม่ได้คิด main อยู่แล้วว่าแบบเออได้การ์ดใครก็คือแบบไม่ซีแต่ว่าได้การ์ดวินวินเจโน่ก็คือก็แอบดีใจนะจ๊ะก็คือนั่นแหละแล้วคือเวอร์นี้เราก็แกะแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าการ์ดข้างในเป็นใครเพราะว่าคือเราแบบเออเพิ่งแกะแบบเพิ่งแกะอันเนี้ยแบบสดๆเลยแล้วอยู่ดีๆอีกกล้องก็แบบบงอยู่ดีๆก็แบบพังคือแบบอยากตบกล้องอยากทุบหลังกล้องมากแต่ก็มาแล้วทุกคนเรามาแบบเออใจเย็นๆเผื่อแบบแกะไปแล้วจะได้การ์ด main เนาะก็คือมาเรามาแกะกันก็คือขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องเคาะก่อนคือรอบที่แล้วเราก็เคาะแต่ว่า เมนมันพังแล้วทุกคนก็มาเคาะกัน จะได้การ์ด main ไหมสาธุไม่มีอารมณ์ละ คือจริงๆทุกคนเราเพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยน่ะคือมันแบบไม่ได้แบบเป็นสันกาวหลุดคือจริงๆคือเขาตั้งใจเย็บมาแล้วด้วยความฉันนึกว่ามันเป็นหลุดอ่ะมันก็เลยแบบฉันก็เลยแบบไปติดกาวมาตรงนี้ก็คือก็คือแบบปกติแล้วมันจะเอ็มก็คือขอโทษที่ว่านะจ๊ะแต่ก็มันก็บ้งจริงๆแหละคือมันแบบเย็บแทนที่จะแบบทำแบบเข้าสันดีๆเหมือนอันนี้มันเหมือนทำไม่เสร็จอ่ะแล้วคือแบบการ์ดก็เฮ้ยแกเหมือนการ์ดตก การ์ดตกแต่ว่าเรายังไม่ดูนะทุกคนตอนนี้ก็คือนี่เดี๋ยวเราจะให้ดู เอ่อตอนนี้เรามาให้ดูการ์ดคือตอนนี้การ์ดน้องตกไปแบบนี้นะทุกคนแต่ก็ ช่างมันทุกคนเราก็คือเมื่อกี้ก็คือแบบคือลกมากก็คืออย่าไปซีเรียสนะทุกคนก็มาทุกคนเรามาดูบั้มข้างในกันคืออุ้ยเปิดหน้าแรกก็เจอวินวิน is my love ทุกคนคือแบบเรารักวินวินเราอยากเป็นแฟนวินมากคือ แล้วก็พี่ไทยอง แล้วก็พี่เตนทุกคนคือแบบน่ารักไม่ไหวแล้วคือยังไงมาร์คมินก็มาเด้อคือแบบ moment ก็คืออยู่ใน photobook คือเราจะไม่แบบมารีวิวให้ทุกคนแบบดูเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบกินเวลาแล้วคืออันนี้เป็นเอ่อน้องอินจูนน่ารักที่สุดในสามโลกเลยค่ะแล้วก็ แฮชานคือเราเป็นคนที่ชอบเสียงแฮชานมากทุกคนคือแบบดีมากแล้วก็ว้า ลูคัส ยังไงไหนเล่าคุณพี่ คือแบบอืมมันดีทุกคนคือถ้าใครไม่มีต้องไปหาซื้อนะถึงจะแบบมีซื้อแค่บั้มเปล่าก็คุ้มทุกคนเราทำการ์ดเออเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าการ์ดอะเราจะได้การ์ดใครเพราะว่าเราเออ ยังไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูเอ่อโปสเตอร์ดีกว่าโอ้ โปสเตอร์ได้แบบเจอคนแรกก็ซองชาแล้วก็น้องเทาน้องโชทาโร่คือแบบแกเราหลงเราเลยแบบเห็นโชทาโร่แล้วแบบเบลอคือเราชอบโชทาโร่มากเพราะน้องโชทาโร่คือแบบน่ารักมากๆทุกคนแล้วคือแบบโดนตกแต่คือแบบเป็นแม่น้องโชว์แบบเต็มตัวแล้วนะคะแล้วคือ โอ้ยได้พี่เจฮยอนด้วยอย่างน้อยโปสการ์ดกูก็ไม่ได้ซ้ำเด้อ ก็ดีก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ดีอยู่แปลว่าไม่ดีเลยไม่ใช่นะคะก็คือยังไงก็คือเฮนรี่ก็คือมาหาคือเฮนรี่รักเฮนรี่หลงก็คือยังไงเฮนรี่เป็นแฟนเราหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วก็ พี่เตนคือแบบอืมรอยสักอยู่ข้างซ้ายคนร้ายๆชื่อชีโทนนะคะก็คือแบบยังไง วินวินก็คือแบบรู้หรือเปล่าว่าอันนี้มันเป่าแล้วคือแบบเราแบบตามองกล้องแล้วก็ตามองแบบเวลาแบบอัดคลิปคือตอนนี้สี่นาทีแล้วก็คือเกินมากก็คือแบบคลิปสิบนาทีไม่ได้นะทุกคนฉันเลยน่ารักมากมา เรามาถึงช่วงระทึกขวัญกันแล้วว่าเราอ่ะจะได้การ์ดใครนะทุกคนคือ คือรอบที่แล้วอ่ะคือเราไม่ไม่กล้าตื่นเต้นเยอะเพราะว่ามีคนอยู่ในบ้านตอนนี้คือตื่นเต้นแรงมากเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านฉันสามารถเป็นอิสระในการแบบพูดเสียงดังได้นะจ๊ะก็ อ่ะอันแรก หนึ่ง อ่ะทุกคนแบบมาดูกันหนึ่งสองสาม ได้ใครอ่ะได้ใครอ่ะจีซองปะไม่ใช่ใครใคร ใคร พี่จอนนี่ oh my god บั้มคิกอีกที่แล้วก็ได้พี่จอนนี่ คือแบบเราอะพูดไว้ว่ากับตัวเองว่าเออเนี่ยแบบอยากได้พี่จอนนี่เพราะว่าแบบหลงพี่จอนนี่หลงซิกแพคพี่จอนนี่มากจริงๆ คือเอ้ยได้พี่จอนนี่จอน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 นี่จอนจอนจอนนี่นะคะ คนต่อไปเป็นการเซลฟี่แล้วทุกคนคือยังไง หนึ่ง สองสามจะไม่ได้การ์ดมินเลยเหรอ จะไม่ได้การ์ดมินเลยเหรอ โอ้ลูคัสโอ้โห อยากบอกว่าบั้มนี้ได้แบบ เอ่อ unit เววีแบบกับ เอ่อหนึ่งสองเจ็ดนะคะ ก็ <laughs> ดีไม่มาหาเลย unit ดรีมไม่มาหาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซีเรียส ก็ได้การใครก็ปังเหมือนกันก็ โอเค ดีใจมาก ก็ ก็คือสรุปคือบั้มนี้เราได้การ์ดของ เอ่อ เอ่อ พี่มาร์คแล้วก็เฮนเดอรี่แล้วก็สองคนนี้นะคะ ก็คือพี่จอนนี่แล้วก็พี่ลูคัสนะคะ ก็คือเอ่อ unit ผัวแห่งชาตินะคะ ก็ดีใจไม่ไหวแล้วก็คือเอาจริงๆคือ part สองจะมาเร็วๆนี้ใช่ปะก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดใครแล้วก็เราขอตัวไปเสพดูสองบั้มนี้เอ่อหนาๆจุกๆ ดีกว่า วันนี้เราต้องลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าแบบคลิปไม่แบบรู้เรื่องยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย